ร่างกายแข็งแรง กระดูกทับเส้นหลบไป สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ปวดหลัง ปวดเอว ล้าวลงไปฮอดขา สวดลวดลงไปฮอดน่อง ฮอดตีน <laughs> อันนี้คืออาการของกระดูกทับเส้น อาการนี่ทรมานอีหลีสำหรับคนที่เป็นกระดูกทับเส้นนะพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ่เจ้า เอาสมุนไพรมาให้พี่น้องไปแก้แบบเห็นผลนั่นแหละนะครับ ห้ามถามว่าจักมื้อเห็นผล จักมื้อเซา บ่ต้องถาม ให้ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็สิหายแบบบ่รู้โตเลยแหละนะ ขอให้ทำตาม ถ้าคนขี้คร้านเฮ็ด บ่ต้องทำ ปล่อยให้มันเป็นอยู่นั่นแหละ <laughs> แล้วก็อย่ามาถามว่ามีผลข้างเคียงนั่นข้างเคียงนี่ บ่ต้องถามนะ ดีกว่าไอ้ที่พี่น้องไปหาเขามาเป็นที่เป็นกอบเป็นกำ อันนั้นน่ะ มีผลข้างเคียง อันนี้ถึงจะมีก็มีน้อย ถ้าอยากหายเบิ่งดีๆ มีหยังแน่ และทำตามนะครับ นี่กระชาย มะนาว น้ำผึ้ง น้ำเปล่า มีเท่านี้นะครับ ไอ้ส่วนผสมของเขามีเท่านี้แหละ ตามที่เห็นเลย ทำตามเลย ตามสูตรของมันเลยคือเอากระชาย กระชายขาวนะครับ 1 ขีดนะครับ เขาก็สิหักใส่ หักใส่เลยนะครับ ใส่เครื่องปั่นนะครับ หักใส่ กะเอาประมาณ 1 ขีดนะพี่น้องนะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าเฮาบ่มีเครื่องปั่นเฮาก็ตำเอาก็ได้นะพี่น้องนะ ง่ายๆ กระชายขาวซื่อๆ เติมน้ำเปล่าไปประมาณ 2 แก้วนะพี่น้อง 2 แก้ว แล้วเฮากะปั่นกรองเอาแต่น้ำนะ หรือบ่กรองก็ได้นะพี่น้อง กินทั้งกงทั้งกากบ่เป็นหยังนะครับ อันนี้สมุนไพรกระชายขาวบ้านเฮาธรรมดา มีประโยชน์มากมาย เป็นแบบนี้เหลือแต่น้ำ โอ้ หอมคักเลยพี่น้อง หอมฮวยเลย <laughs> ขั้นตอนการทำเสร็จเรียบร้อย บัดทีนี้ก็ตามด้วยวิธีปรุง วิธีกิน เทใส่แก้วหรือว่าถ้วยกาแฟโดยประมาณนะพี่น้อง ประมาณ 1 ถ้วยกาแฟหรือแก้วกาแฟนะครับ การกินหนึ่งครั้งต่อครั้งนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยมะนาวหนึ่งลูกนะพี่น้องนะ หนึ่งลูกบีบใส่ให้เบิดเลยนะครับ บีบใส่ให้เบิดเลยนะครับ น้ำผึ้งเทลงไป เอาแล้วแต่มักหวานมักบ่หวานนะพี่น้องนะ ตามใจชอบนะพี่น้องนะ แต่ว่าบ่ควรเอาหลายปานใด <laughs> นะครับ นี่เท่านี้แล้วเขาก็มาคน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 ไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำผึ้งสิแตกเท่านั้นเอง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สมุนไพรแก้กระดูกทับเส้น การกินให้กินยามมื้อเช้าและยามมื้อแลง 2 วัน คือเช้าและเย็น ทางที่ดีคือก่อนอาหารนะพี่น้อง ยามมื้อเช้าแล้วก็ยามแลงก็ก่อนนอนเท่านั้นเองนะครับ สองครั้งต่อวัน กินง่าย หอม หวาน ส้ม หรือเปรี้ยว <laughs> สิซิมให้เบิ่ง น้ำลายแตกได้เลย แซ่บครับ บ่แม่นแต่เฉพาะแก้กระดูกทับเส้นนะพี่น้อง บ่ว่าป้องกันหรือว่าต้านอีหยังได้หลายหลายอย่าง ไอ้ที่พี่น้องย้านกันทุกมื้อนี่ก็ต้านได้ <laughs> โดยสูตรนี้เท่านั้นเอง ง่ายๆ อีสานบ่เจ้ากินเป็นประจำนะพี่น้องสูตรนี้ รวมถึงว่ากำลังร่างกายของเฮาแข็งแรงอยู่ตลอด บ่เจ็บบ่ไข้นะครับ สูตรนี้อีสานบ่เจ้าการันตี โดยอีสานบ่เจ้าเป็นคนทำและคนกินเอง ของดีสมุนไพรบ้านเฮา แค่กระดูกทับเส้น บ่ต้องแล่นไปหม่องมันเสียตังค์ดอก หาเอาอยู่นำ <laughs> สวนนำนั่นนะพี่น้อง พอหาได้มีนะครับ บ้านเฮาหาง่าย กำลังใจคือการกดไลค์ บุญทางใจคือการกดแชร์ สวัสดีครับ